ผักบุ้งของยายปานนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักค่ะบำรุงกันง่ายๆนะคะ ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นกล้าอ่อนของเรานะคะ ที่เราหว่านเมล็ดเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผักบุ้งที่ยายปานหว่าน ต้นกล้าอ่อนผักบุ้งของยายปานที่ขึ้นมานะคะ ใบจะไม่เหลืองนะคะ ใบของต้นกล้าอ่อนผักบุ้งของยายปานเนี่ยค่ะ ใบเขาจะเขียวงามมากนะที่ยายปานหว่านเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดนะคะ เป็นผักกวางตุ้งเนาะที่ยายปานหว่านเอาไว้เนี่ยค่ะต้นหอมของยายปานค่ะ เห็นไหมคะ ต้นหอมของยายปานใบใหญ่ใบเขียวใบงามเลย เห็นไหมคะ ที่ยายปานตอนนั้นยายปานใช้ถุงดินเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้หัวหอมของเรานี่แหละ ปลูกลงไปเลยนะคะ ใช้เสียบลงไปอย่างแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะเขาขึ้นอย่างงามเลย แล้วยายปานยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยให้กับต้นหอมของเราด้วยค่ะ มาดูปุ๋ยที่ยายปานใช้บำรุงต้นกล้าอ่อนหรือพืชผักสวนครัวทุกชนิดนะคะยายปานก็จะใช้น้ำซาวข้าวประจำนะคะ น้ำซาวข้าวจะมีวิตามินมากมายเลยนะคะยายปานก็จะเสริมนะคะ วันนี้ก็คือกาแฟนะคะ จะเป็นกาแฟบดผงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกาแฟซองแบบนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะยายปางก็จะใช้กาแฟคั่วบดละเอียดนะคะ หรือท่านผู้ชมมีกากกาแฟ ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะยายปางก็เตรียมน้ำซาวข้าวไว้ประมาณ3 ลิตรเนาะวันนี้ นะคะ น้ำซาวข้าวนะคะ จะมีมากมีน้อยเราใช้ได้เลยค่ะ
น้ำซาวข้าวของเรานะคะจะมีวิตามิน B มีธาตุเหล็กใช้รดบ่อยๆทำให้ดินของเราร่วนซุยค่ะ
ยายปางก็จะใช้กาแฟบดคั่วละเอียด นะคะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะทำให้ดินของเราเนี่ยค่ะร่วนซุยทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตได้ดี ต่อมานะคะยายปางก็จะใช้ผงชูรสค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ผงชูรสนี้เป็นการบำรุงนะคะรากยันลำต้นเลยค่ะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตเร็วและแข็งแรงได้ดีนะคะ ยายปางก็ จะเอาใส่ลงไป1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนส่วนผสมนะคะให้ละลายให้ดีค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะเราไม่ต้องหมักค่ะใช้ได้ทันทีเลย ทำให้พืชผักของเราเจริญเติบโตใบเขียวใบงามกันเลยนะคะ ต่อมานะคะยายปางก็เตรียมน้ำไว้นะคะถังละ10 ลิตรค่ะ เป็น20 ลิตรเนาะส่วนผสมแบ่งครึ่งนะคะลงไปในน้ำของเราเลยค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะไม่มีน้ำซาวข้าวค่ะเราใช้นมรสจืดแทนได้นะคะ เราก็แบ่งครึ่งให้เท่าๆกัน นะคะ สำหรับต้นกล้าอ่อนๆนะคะเราก็ใช้ฉีดพ่นได้ค่ะยายปางก็จะเอาเทใส่ใน ที่ฉีดพ่นของเรานะ นะคะเทลงไปเลย เพราะว่าเราผสมเสร็จแล้วนะคะใช้ฉีดพ่นได้เลย เดี๋ยวเราจะไปรดกันเลยค่ะ อยู่ในกระถางนี้จะเป็นต้นกระหล่ำปีนะคะยายปานไม่ได้ใช้เมล็ดเพาะค่ะใช้แขนง
คือ
จาก
เอากิ่งเล็กๆจากต้นแม่เขามาปักชำเอาไว้นะคะ กำลังเจริญเติบโตเลยเห็นไหมคะ ปางก็จะใช้รดนะคะ บำรุงดินได้อย่างดีเลยนะคะสูตรนี้ค่ะ เนี่ยค่ะต้นกล้าเล็กๆเนาะยายปานยังไม่ได้ลงย้ายลงในกระถาง บำรุงให้ลำต้นนะคะแข็งแรงเร่งรากได้อย่างดีเลย แล้วก็ ดินของเราก็ร่วนซุยด้วยนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตได้ดี นี้จะเป็นผักแพรวนะคะยายปานปักชำเอาไว้นะคะใช้รดได้เลย นี่ค่ะ ใบเขียวใบงามนะคะ ปักชำใหม่ๆนะคะใช้รดได้เลย ต้นหอมของยายปานนะคะใบเขียวใบงามเลยค่ะใช้รดได้เลย เนี่ยค่ะที่ปลูกอยู่ในกระถางเอาไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นใบสะระแหน่นะคะ ใช้รดได้เลยค่ะนะคะใบกะเพรานะคะ พริกนะคะที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะรดได้เลย
ต้นกล้าอ่อนของเขานะคะกำลังเจริญเติบโตเลยค่ะ ต้นกล้านะคะสำหรับต้นกล้าอ่อนแบบนี้นะคะเราใช้ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยนะคะบำรุงตั้งแต่รากนะคะลำต้นนะคะทำให้พืชผักของเรานะคะเจริญเติบโตได้ดีลำต้นแข็งแรงนะคะใบ เขียวใบงามเลยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ 4-5 วันครั้งนะฝอยนะคะถ้าสำหรับต้นกล้าอ่อนเล็กๆแบบนี้ นะคะจะฉีดช่วงเช้าช่วงเย็นได้หมดเลยนะคะ แต่ต้นกล้าอ่อนแบบนี้นะคะอย่าให้โดนแสงแดดจัดนะคะแสงแดดอยู่ที่ลำไรได้ค่ะ ผักบุ้งของยายปานนะคะใช้รดได้เลยค่ะ ใช้รดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะสูตรนี้เราไม่ต้องหมักค่ะบำรุงกันง่ายๆนะคะทำให้เขียวใบงามแบบนี้เลยนะคะใบจะไม่เหลืองค่ะ ส่วนปุ๋ยของเรานะคะก็หาได้ง่ายๆค่ะก็จะมีกาแฟน้ำซาวข้าวนะคะผงชูรสของที่เราหาได้ง่ายๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราบำรุงของเราที่เราปลูกเอาไว้นะคะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะลำต้นแข็งแรง ดินก็จะร่วนซุยด้วยนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตได้ดี เขียวใบงามนะคะใบใหญ่เห็นไหมคะยายปังก็จะใช้บำรุงแบบนี้นะคะที่ยายปานปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ในกระถางเนาะ ยายปังก็จะใช้ใบเขียวใบงามเห็นไหมคะที่ยายปานปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ บำรุงกันง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผักชีเห็นไหมคะใบเขียวใบงามค่ะ ที่ปักชำใหม่ๆนะคะจะติดเร็วมากนะคะที่ปักชำใหม่ๆนะคะ อันนี้ยายปังก็ส่วนอยู่ในเปลือกไข่นะคะยายปานเพาะผักสลัดเอาไว้ให้เขางอกก่อนเนาะยายปังก็จะพามา ปลูกยังไงให้เขาเจริญเติบโตเร็ว เป็นต้นหอมนะคะบำรุงกันง่ายๆเลยค่ะใบเขียวใบงามนะคะช่วงนี้ต้นหอมผักชีแพงมากนะคะ สูตรนี้ก็ทำง่ายๆค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ